โล่งเลยเฮ้ยข้างหน้ามีคนปะวะนะ วิ่งไปตึกส้มสองตัว
ตายหนึ่งตายสองตายสามตายสี่ตายห้า
ปืนยังไม่มีเลยพี่
ว้าว โหดจัดอะ
สามตัว
เจ้าเหรอ
ปืนยังไม่มีเลยพี่
เจ้าอ่ะ
เอาดิ เอาเอาแต่ตัวเองยังไม่ได้ไปเลยนะหมายถึงผมอะ
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้อยู่บ้าน พี่อยู่ตึก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย
มันวิ่งเข้าตึกโอ้โห
นะตายแล้วล่องหนอะ
มันเป็นไร
ในนี้มีนะใครวิ่งไปอ่ะ
ตายหนึ่ง
สวย
มีมีกี่ตัวฝั่งหน้า
สองตัวมั่งระวังนะ
สาม สาม
ไอ้ตรงบ้านนะสองตัว
บ้านเหล็กเนี่ยที่ผมดูนะหรอ
สวย
อยู่ไหนอีกตัว
ไอ้ตัวขาวๆอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มันปิง เนียนเนียนดึงผมได้พี่
เฮ้ยมันวิ่งออกไปปะ
ไม่ออก พี่เข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย มันอยู่ข้างในแหละ
ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ขึ้นพี่เอาใหม่ใหม่ขึ้นขึ้นครับมันอยู่ชั้นสองมั้ง ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
อ๋อเออใช่ใช่มันวิ่งขึ้นชั้นสอง
มันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้วข้างบนชุบกันแล้ว
ชุบบอกมันตายข้างล่างไหมเหรออ๋อข้างบนตาย
ตายข้างบนตัวนึงพี่ดักไว้พี่อย่าเพิ่งขึ้นนะ
แป๊บนึงนะปั๊มยาคูดาวคูดาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยรู้มากไอ้สัตว์ อย่ามาดักพี่นะพี่ขอร้อง เดี๋ยวตายเอง
เอาดิ
บนหัวบนหัวเลย
ซ้ายหนึ่ง อีกตัวนึงอะ
นี้เนี่ยเลย
ไปไหนอะ
มันโดดไปไหนวะเมื่อกี้นะ
เอ เค สิบห้า มึงเร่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 งเสียงมันหน่อยดิกูได้ยินปกตินะ
ไม่แล้วมันไปไหนอะเหลือมีเหลือเหลือตัวเดียวเอาออกไปแล้ว
ใช่ ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เอามา อ๋อตายหมดแล้วเหรอ
ไม่ใช่คุยใน ที เอส
ตึกฟอร์ตี้มีคนนะ มันเคาะพี่เจมอะ
เข้ามาสองสามที
เคาะมากี่กี่ทีนะพี่
ไอโก้ ต้องเดินไหมน้อง
ฮะ
มันเคาะพี่มากี่ทีนะ
ใคร
วงนอกรู้ใจ
ครับพี่เจม พี่เจมไปไหนวะ พี่กุ้ง
อะไรน้อง
อ๋อผมนึกว่าไมค์ผมไม่ได้ยินเรียกพี่เจมเขาไม่ตอบ
เหรอได้ยินดิ
อะไรนะอะไรน้อง
บอกมันเคาะมาพี่มากี่ทีนะ
ไม่รู้เคาะเคาะกูมามืดเลย
ถามก่อนน้อง
นี่ไง ล่อแม่งเลย บ้าด้วยอะ พร้อมหรือยังพี่เจมส์ แค้นเคาะต้องชำระพี่ เพียวเปล่า พี่กุ้งมาพี่
ตรงไหนน้องจะตีไหน
ตึกตึก แค้นเคาะต้องชำระพี่มันเคาะเรา
กำลังไปครับ
ผมเห็นตัวเดียวนะ แอบอยู่ในตึกอะ เรียบร้อยพี่เจมส์ ไอ้นี่ได้ละ
เฮ้ยวงภูเขาอ่ะ ไปไหม
ไปดิ ไปเลยไม่ต้อง
พี่
กับเขาอ่ะ
รีรอ
โก้อยู่ใกล้ๆเว้ย โก้อย่ายิงผีน้องพี่ตกใจ
จบข่าวหรือจบหลังนี่
จบเขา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 
แล้ววงเหมือนอันนั้นนะดีดกลับมาละหายนะไอ้สัส
<laughs> ตีกลับมาไว้บ้านสามสามหน่อเฉยเลย
มันไม่กินบ้านสามหน่อยมันกินนิดเดียวเอง
หน่อนี้ไงพี่
ระวังเขามีเจ้าของหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
จากที่มองดูไม่เห็นเจ้าของ
เอามันอยู่ตรงนี้นะ
ไม่รู้งั้นผีต้องวิ่งมั่งแล้วน่ะไม่วิ่งเลย
อีเต็มเลยเฮีย โอ้ยวงแดกตายตวง
มีเด็กหนึ่งก้อนกระปุกส้มหนึ่ง ยาคาร์บสอง painkiller สอง เรนเนตเขียวสองแค่นี้แหละ แค่นี้ก็พร้อมรบแล้ว พี่ไปดักใครดูนะสกายเจียว
เฮ้ย ก็ก็กลัว
เจอคนเหรอพี่
ยังยังยัง ไม่เห็นเราไม่เห็นเราแล้วก็ก็กลัว
มันอ้อมไกลเลยว่ะบอยนู่นนะอ้อมนู่นเลยเห็นปะเห็นปะ
ไหน ที่เล่นบนเขาไว้
บน airdrop มีคนเหรอปิงอ่ะ
ไม่ติ๊กให้เฉยพี่ อ๋ออยู่นี่นะ เดี๋ยวพี่ดูการคล้องผมระยะร้อยเมตร เกือบขีดแล้วนะ ตาย ใช่เขาเคาะ
ทะเลหรือเปล่า ค่าค่าส่งก็สามสิบแล้วมั้ง โอ้โห ฟาดเต็มอ่ะกำไรท่วมอ่ะ หมูหนีภา หนูหมูหนีภาษีไม่พอก็เอากำไรเยอะเกิน
เฮ้ยปืนกระสุนหมดเลย ขอเพลิน เออวงอยู่กับเราเว้ย
ตรงนี้มีไอ้ตะกุ้งตะกุ้งเห็นป่ะวิ่งกันอะ
โอเคโอเคไม่เห็น
สภาพกูจะบ้า
<laughs>
เคทำไมวะ
ก็โอเคไงจะได้มอง
มันมันมันอยู่ตรงตรงไหนแล้วพี่
มันอยู่ในพุ่มนี้เลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวซอยเองตอนนั้นน่ะ โหไม่ตายนรกเอ้ย
ดอง ตายแล้วตายแล้ว อย่าป๊าป๊ามาแล้วครับ
ไอ้ฝั่งนี้อ้อมปะเนี่ยพี่ดูนี่ มานี่สองตัว
หมดละฝั่งนี้
โมซินยิงผมมาดิ
ห้าระวังรถสามสี่ห้าหกเจ็ดเหลือตีสี่หรือเปล่า
สามสี่ห้า
ไอ้นี่ตีสี่อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยสองตัว
อย่าให้มันฉีกขวาเกินนะ
ตรงเนี้ยเนี่ย
หลังวิ่งไปช่วย
มันหมุนทำไมวะสองตัวนะตรงนั้นอะบอล
User joined your channel.
ส่วนพี่จะหมดวะ
แม่งจะรอดว่ะตัวเนี้ย
หมดก็ซื้อดิ
เอ้ยคืออะไรเอ้ย
ซื้อดิครับ
มันชิดสองตัวนะเดี๋ยวพี่ลงเล่นล่างให้ให้ตะกุ้งเล่นบน
ซ้ายหนึ่ง ซ้ายอีกหนึ่ง
เข้าไปต้นไม้ตัว
น่าชิดนะ
แต่สองตัวอีกตัวอยู่ไหนวะ
เหลือเด็กก้อนเดียวแล้วนะผมอะ
ชิดอันนี้ชิดชิดอันนี้ขึ้นมาแล้วชิดเนินขึ้นมาแล้วนะบอย ยิงยิงพี่ป่ะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อืม
เข้าหินแล้ว
ยังยังไม่วิ่งออก
อีกตัวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนยิงจากไหนวะ
เวลามันแรงโอ้โห เหรอ
วงแดกวงแดก
ได้
เฮ้ยอีกตัวอยู่ไหนวะ
มันเข้าหลังต้นไม้แล้วมั้ง
เดโบ
เหลืออีกสองตัวเลยนะ
เออ
ก็ตรงนี้ตัวหนึ่งไหมเหรอ
ตรงนี้ตัวหนึ่งได้อีกตัว
น่าจะอยู่ข้างหลัง น่าจะโซโล่ ตายวงไปแล้วตัวนั้นอะ
ไหนวะ
ตายวงไปตัวนึง คนยิงมาจากข้างหลังอะเมื่อกี้เนี่ย
ผมว่าอยู่ตรงนี้ เป็นจุดที่ผมไม่ได้เช็คเลยตรงนั้นอะ
เฮ้ยโทรเลยตอนนี้วะ
อยู่ไหน
เฮ้ย หลังหินหลังหิน
หลังหินฝั่งนู้น
หินขวามือเนี่ยใครอ่ะ
โอเคโอเคเห็นแล้ว
หินนี้พี่เจมส์
ไม่ใช่หินขวามือหินขวามือ
พี่หินหน้าพี่หินหน้าพี่นี่หิน
หินอ๋อ
เออเออ
หน้า
หินนี้อ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเออ
ไฟเวนเดอร์โฮ
มาห้ากูเข้าได้แล้วมึงเสร็จกูบอกแค่นี้
วางระเบิดไปแล้ว วงน่าจะอยู่กับเรานะอย่างเงี้ย
อยู่อยู่อยู่มันต้องวิ่งฟาโฮ ดุม
วางระเบิดมาแล้ว
เฮ้ยคนระเบิดสงครามระเบิดเออ อุ้ยระเบิดเยอะเนี่ยสามสี่ลูกอะ
หมดแล้วแหละ
พี่ไม่ต้องดันนะ
อือฮึรอได้พี่รอได้อยู่ในวง ไงต้องวงมันต้องบีบมาตรงเราอยู่แล้ว จากการคาดคะเนจากการ โดดหนีเห็นปะ
พวงก็ยังอยู่กับมันใช่ปะ
อยู่กับเราอยู่กับเรา
อ้าวแล้วมันนะ
วงบีบมัน
พี่ไม่ต้องปาดเลยพี่ยืนล็อกไว้เดี๋ยวผมยิงให้ถ้ามันวิ่งออกมาพี่ยืนเฉยๆเลย หยุด
ที่เจ้า
พี่กุ้งบอกให้มันมอบตัว ผมนี่ผมนี่ยาเยอะก็เอาเถอะกูว่ายาเยอะแล้วตอนเนี้ย ไปเกี่ยวยี่สิบก้อนด้วย บอกให้มันยอมจำนน เฮ้ยใครเขาเปิดแล้ววะน่ะ เฮ้ย ใครเปิดเลยน่ะ
อย่างปั่นเลย
อะไรวะ
คือจะบ้า
<laughs>
ใครเขาทำอะไรวะ
ไม่รู้ พี่อยู่ในวงไว้พี่ก็อยู่หลังหินนั่นแหละพี่จะไปไหน
ก็อยู่หลังหินเนี่ยมันหินไม่ได้อยู่ในวง
มันปั๊มยาสู้อะเด็นะ
เออมันปั๊มไป จะทนได้สักกี่น้ำเชียววะ
เรียบร้อย